วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาห่อพุทราจัมโบ้นะคะ พุทราจัมโบ้เราจะห่อเหมือนมันมีขนาดนี่ประมาณอ่าเท้าหัวแม่มือหรือขนาดเท้านิ้วชี้ของเรานะคะ การห่อของเราเราจะใช้ถุงหกคูณสิบสี่ก็คือเราจะตัดมุมนะตัดมุมสองข้าง นี่นะคะ แล้วก็ตัดตรงกลางอีกสองกลางนะคะไอ้นี่เพื่อป้องกันให้มันระบายความร้อนด้วย การที่เราห่อพุทราจัมโบ้นะเพื่อป้องกันไม่ให้พวกแมลงพวกนอนมาชอนไชแล้วก็วางไข่พอถ้าเกิดว่าพุทรามันหนาวก่อนที่ว่าพุทราจะสุกหรือเก็บเกี่ยวได้ ก็จะทำให้มันหนาวก่อนแล้วก็ลูกมันจะไม่สมบูรณ์นะคะแล้วก็จะมีพวกหนอนที่อยู่ข้างในพุทราฉะนั้นเราต้องห่อนะแต่ว่าก่อนที่เราจะห่อเราต้องตรวจดูกันนะถ้าเกิดว่าลูกไหนที่มันมีปัญหาหรือลูกไม่สวยเราก็ต้องเอาออกนะคะการห่อพุทรา พุทราจัมโบ้นี้มันปลูกง่ายนะปลูกง่ายปลูกขึ้นได้กับทุกสภาพอากาศแล้วก็ดินตรงนี้เป็นดินทรายนะคะตรงนี้จำนวนทั้งหมดสี่ตอนที่เราปลูกนะแล้วก็เราก็พอเราปลูกนะตอนที่เราปลูกก็ใช้ดินผสมกับขี้วัวแล้วก็ปลูกแล้วก็รดน้ำให้นะคะรดน้ำให้เช้าเย็นเลยอ่าพอหลังจากนั้นพอต้นพุทรามันมีขนาดสมบูรณ์ขึ้นประมาณหกเดือนนะคะหกเดือนพุทราก็จะเก็บยาออกลูกออกผลให้เรากินได้แล้วนะคะฉะนั้นการดูแลถ้าให้ตอนมันสมบูรณ์เราต้องให้น้ำให้อาหารมันอย่างเพียงพอแล้วก็จะทำให้ต้นพุทรานี้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ออกลูกให้เราได้กินตลอดทั้งปี พุทรานี่นะมันออกลูกรอบนี้แล้วนะคะพอหลังจากเราเก็บเกี่ยวเสร็จเราจะต้องแต่งกิ่งอีกนะการแต่งกิ่งนี่จะทำก็เรียกว่าทำเช้าไว้กับต้นพุทราแล้วก็พุทรามันก็จะแตกกิ่งไหมแล้วก็จะออกลูกให้เราได้กินอีกนะคะแล้วก็ใบที่ไม่สวยงามหรือว่าใบที่มันแน่นเกินไปนะเราก็จะเก็บออกเพราะว่าเราไม่ต้องการให้อาหารมันไปเลี้ยงใบเสียมากแล้วก็การที่เราเก็บใบออกจะทำให้ออกซิเจนมันจะเข้าไปได้ติด ผลของ พุทราพอมันเข้าไปได้ดีแล้วจะทำให้พุทราของเรามีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ พุทราพอเราตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วให้มันมีความอุดมสมบูรณ์นะคะเราก็จะใส่ปุ๋ยนะเราจะใส่ปุ๋ยสุดเสมอแล้วก็พวกหญ้าที่เราถอนหรือว่าเราเนี่ยพวกหญ้าที่เราถอนหรือว่าเราตัดนะเราก็จะมาทุ่มไว้ใต้โคนนะคะพอหลังจากนั้นพอมันออกดอกออกลูกแล้วนะคะเราก็จะใช้สูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะคะอืมเป็นการบำรุงต้นนะคะช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยฉะนั้นการรดน้ำของเราเราจะดูว่าถ้าว่าดินมันแห้งนะเราก็ค่อยรดแต่ถ้าว่าดินมันยังชื้นอยู่เราก็ไม่ต้องรดนะคะนี่พุทราที่เราห่อแล้วก็ถ้าลูกมันมากเกินไปนะคะเราต้องปลิดออกนะเอาลูกที่ไม่สมบูรณ์ออก แล้วก็จะทำให้พุทราของเรามีขนาดใหญ่นะคะนี่เป็นที่ต้องการของตลาดพุทราถ้าเราปลูกมากๆนะมันมีเยอะอยู่แล้วแต่ก็มันจะมีพุทราเลือกกินเลือกจ่าย ถ้าเราปลูกเองนะ เราปลูกพุทราเองปลูกเองกินเอง แล้วก็ดูแลแบบวิธีการธรรมชาตินี่เพื่อนๆดูนะซี่ตอนนี้จะมีความสวยงามมากเลย ดูแลแบบธรรมชาติเราก็จะได้กินผลไม้ที่ปลอดสารพิษแต่ก็ช่วยประหยัดนะคะแถมยังได้กินผลไม้ตลอดตั้งปี ที่เราปลูกเอาไว้ถ้าใครสนใจอยากจะมีผลไม้ไว้กินที่บ้านได้ตลอดตั้งปี เราก็สามารถปลูกผลไม้ได้หลากหลายเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจปลูกไว้กินเองได้เลยค่ะ